ภาพมุมสูงเผยให้เห็นที่ตั้งของบ้านรังนกอีแอ่นอยู่กลางทุ่งนาใกล้กับแม่น้ำโขงที่บ้านหนองจันตำบลท่าค้ออำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับผู้ประกอบการเจ้านี้เขาบอกว่าก็เริ่มเปิดบ้านให้นกมาทำรังสองปีแล้วครับช่วงแรกนี่ก็ต้องปรับจูนอุปกรณ์เสียงเพื่อเรียกนกเข้ามาทำรังก่อนนะครับใช้เวลาลองถูกลองผิดราวๆหนึ่งปีกระทั่งหลังปรับปรุงก็เริ่มมีนกเข้ามาทำรังเกือบห้าร้อยตัวแล้วก็สร้างรังภายในบ้านกว่าสองร้อยรังแล้วครับ เขาบอกว่าก็จะมีพ่อค้าเดินทางมารับซื้อรังนกที่ยังไม่ได้คัดแยกสิ่งปนเปื้อนหรือทำความสะอาดถึงที่ราคากิโลกรัมละ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแต่ถ้าเกิดว่านำไปคัดแยกทำความสะอาดราคาจะสูงขึ้นไปอีกหนึ่งเท่าตัวแต่ก็ต้องแลกมากับน้ำหนักที่หายไปเช่นกันนะครับ ขณะที่คนรับซื้อไปแล้วเขาไปขายต่อเนี่ยราคาไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้าหมื่น บาทต่อกิโลกรัมเลยนะครับ เขาก็คาดหวังนะครับว่าจะได้รับการส่งเสริมจากรัฐบาลยกระดับให้มีการจำหน่ายแล้วก็ส่งออกเชื่อว่าจะมีเม็ดเงินจำนวนมหาศาลเข้ามาสู่ระบบเศรษฐกิจของไทยเพราะว่าทุกวันนี้ต้องอาศัยขายให้กับคนที่ถือโควต้าอยู่ทำให้ต้องถูกกดราคาต่ำกว่าที่ควรจะเป็นครับ
เราไม่สามารถจดทะเบียน เป็นบ้านนกได้ ทีนี้การการทำแบบนี้ มันได้ได้เปรียบคือพวกรับซื้อแล้วเขามีตลาดที่จะหาทางออกเขาได้ เขาจะกดราคาเราลงไปเรื่อย อันนี้เป็นหนึ่งหนึ่งแล้วใจใจจริงๆอ่ะนะ อยากให้รัฐเนี่ย ส่งเสริมการเลี้ยง
การสร้างบ้านรังนกอีแอ่นในพื้นที่ภาคอีสานมีมานานกว่าสิบปีแล้วนะครับปัจจุบันมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นด้วยครับโดยเฉพาะจังหวัดที่อยู่ติดกับแม่น้ำโขงทั้งนครพนมแล้วก็มุกดาหารแต่ว่าบางคนก็ยอมรับว่าไม่ประสบความสำเร็จก็ต้องปิดไปแม้บางคนจะกู้เงินมากว่าสองล้านบาทมาลงทุนนะครับแต่พอทำไปปุ๊บไม่มีนกเข้ามาอาศัยทำรังครับผู้ประกอบการบ้านรังนกก็จึงมีการแจ้งเตือนสำหรับคนที่อยากจะลงทุนเห็นว่ามีการรับซื้อราคาสูงก็อาจจะต้องศึกษาอย่างรอบคอบด้วยนะครับ